รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ อยู่กับกายครับ
แล้วนัชชาค่ะ
นัชชานัชชาเคยได้ยินนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าไหม
เคยค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ เต่าก็เป็นผู้ชนะ
อ้าวแล้วทำไมเต่าชนะล่ะพี่ว่ากระต่ายมันเร็วอ่ะ
อืม ก็คือกระต่ายมันคิดว่าตัวเองค่ะ เร็ว แล้วเสร็จแล้วมันก็นอนใต้ต้นไม้ แล้วเสร็จแล้วเต่ามันก็เดินผ่านมาพอดี แล้วมันก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัย
โอ้โห ไหนๆก็พูดถึงเต่าละ พี่ก็เลยจะพานัชชาเนี่ยไปดูที่ฟาร์มเต่ากันมันมีเต่าตัวใหญ่มากเลยนะ
โห จริงเหรอคะพี่กาย
งั้นเราไปกันเลยไหม
ไปค่ะ
ไปเลย วู้
ไป
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายกับเต่าเป็นเพื่อนกัน แต่ทั้งสองตัวกลับมีนิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง เจ้ากระต่ายมักจะมีนิสัยขี้คุยโอ้อวด ส่วนเต่าจะมีนิสัยใจเย็นและคิดก่อนพูดเสมอ แต่ด้วยนิสัยพูดไม่คิดของเจ้ากระต่าย มันจึงได้พูดจาดูถูกเต่าว่าเต่านั้นทำอะไรเชื่องช้า ไม่มีทางที่จะเร็วไปกว่าตัวเองไปได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีการแข่งขันความเร็วเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันค่ะ
ถึงแล้ว อ้าวมันประตูปิดอ่ะ
แล้วถ้าว่าประตูมันต้องล็อกแน่ๆเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
อ้าว
ดีอะ
เปล่านะ
มันไม่ได้ล็อกนะคะ
ใส่ไม่ได้ล็อกมั้งเนี่ย มางั้นเราเข้าไปเลย
ไปค่ะ
โอ้ยเย้ถึงแล้ว
รอด้วย
ยังไงนัชชา พี่เจ้าของฟาร์มเต่า
อืม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่คะ พี่ช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับชื่อพิริยะสุขพัฒน์นะครับชื่อพี่วิวนะครับก็เป็นเจ้าของฟาร์มเต่าเล็บไทยไฮโซ ที่น้องๆมาวันนี้แหละครับ นี่ก็เป็นพวกน้องเต่าตัวเล็ก
เออพี่ครับ แล้วฟาร์มพี่มีสัตว์อะไรบ้างเหรอครับ
ๆก็ถ้าที่เล็บไทยไฮโซหลักๆก็จะเป็นเต่าครับที่น้องเห็นเนี่ยแหละเป็นเต่าซูคาต้าเนี่ยแหละครับ
เต่า แล้วพี่มีเต่าแบบไหนบ้างอะคะ
ก็อันนี้จะเป็นเต่าซูคาต้าครับจะเป็นเต่าบกอันใหญ่อันดับสามของโลก
โอ
โอ้
แต่ว่าตัวพวกนี้ยังเป็นตัวลูกๆเขาอยู่ตัว
้
อ๋อไม่น่าทำไมตัวเล็ก
จิ๋วๆอยู่ อ่า
ถ้าโตเต็มที่มันโตประมาณเท่าไหร่อะคะ
จัง
โตเต็มที่ได้ประมาณเกือบเมตรสามฟุตนะครับน้องเข้าไปอยู่ในกระดองเขาได้เลย
โอ้สามฟุต
ในพันธุ์พวกนี้นี่มันดุไหมอะคะ
อ่าอย่างพวกเต่าบกเนี่ยก็จะจริงๆแล้วไม่ดุอะเพราะว่าในธรรมชาติเขาจะกินผักกินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวน้องป้อนดูก็ได้นะชาลองป้อนให้เขากินดู
อื มอันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรอะคะ
ไม่ ใบหม่อนครับใบหม่อนอย่างธรรมชาติของพวกเต่าพวกเนี้ยก็จะชอบกินอ่าใบไม้ใบหญ้าเนี่ยคือดูเขาก็จะเล็มหญ้าที่เราปลูกเนี่ยกินหญ้ากินผักกินผักได้ทุกชนิดที่คนที่คนกินได้เขาก็จะกินได้ไม่ดุไม่กัดไม่อะไรเลยไม่เหมือนกับเต่าน้ำอย่างพวกเต่าน้ำบางทีอย่างพวกเต่าที่เคยเห็นอยู่ในวัดส่วนใหญ่จะกินเนื้อกินปลากินกุ้งอะไรเงี้ยครับอัน้นั้นมันก็จะดุกว่าหน่อย
โอ แล้วเต่าพวกนี้แบบเต่าบกหาว่ายน้ำได้ไหมครับ
ว่ายน้ำได้บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะเหมือนแค่ลงไปแช่ลงไปอะไรเงี้ยครับแต่ให้มาว่ายแบบข้ามสระข้ามอะไรเงี้ยเยอะๆก็ไม่ไม่ถนัด
อ๋อ
อืม
อาจจะไม่ได้เพราะว่าอย่างพวกเนี้ยเล็บเขาเนี่ยตรงเล็บเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแหลมๆเห็นไหมครับถ้าเป็นเต่าน้ำอ่ะเต่าน้ำมันจะเป็นพังผืดเพื่อมันใช้ในการว่ายน้ำใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นเต่าบกเต่าบกมันจะเป็นแหลมๆเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเล็บคนธรรมดาแหลมๆอย่างเงี้ยเพื่อใช้ในการขุดดินในการเดินในการอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันเป็นเต่าบกหรือเป็นเต่าน้ำอย่างที่พี่บอกสังเกตง่ายๆก็คือดูตรงตรงเล็บตรงเนี้ยเขาครับถ้าเป็นเต่าบกมันจะเป็นเล็บเป็นแหลมๆเพื่อที่ไว้ขุดดินอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าเป็นเต่าน้ำ
เป็นแหลมๆแต่ถ้าเป็นเต่าน้ำก็จะเป็นพังผืด
ใช่ถูกต้อง
อ๋อพี่ครับเมื่อกี้กายได้ยินพี่บอกว่าเต่าชูกาต้านี่มันเป็นใหญ่อันดับสามใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
แล้วอันดับหนึ่งนี่เป็นเต่าอะไรอะครับ
อ่าอย่างอันดับหนึ่งก็จะเป็น มันจะมีแล้วแต่แล้วแต่ที่มาบางที่บางอันก็จะบอกว่าอัลดาบ้าบางที่ก็จะบอกว่าอ่ากาลาปากอสอันนี้เป็นตัวลูกๆเดี๋ยวไปดูตัวพ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์อยู่ตรงนู้น
โอ
เดี๋ยวลองไป้ดูกัน
ไปเลยครับ
ได้ครับไปเชิญทางนู้นเลยครับ น้องกายน้องนัชชามาดูตัวพ่อแม่พันธุ์เมื่อกี้เห็นตัวเล็กไปแล้วเนาะอันนี้ตัวใหญ่พ่อแม่พันธุ์เห็นไหม
ใช่ โอ้
โอ้โห
เห็นยัง
ใหญ่มากมันใช้
ตัวใหญ่
เห็นไหม
ไฟฉายขยายส่วนหรือไงเนี่ย
มาก
ใช่ลองดูถ้าเกิดเทียบกันนะตัวเล็กๆเมื่อกี้เห็นไหมตัวแค่เนี้ยเอาไปวางบนกระดองเขาแค่แบบส่วนเดียวของกระดองเขาเองนะนั่นน่ะ
ไม่น่าถึงด้วยนะฮะ
นี่ยังโตได้อีกนะนี่ยังแบบว่าไม่ไม่ไม่ใหญ่ที่สุดของเขานะ
ฮะ นี่โตได้อีกเหรอฮะ
ใช่ครับโตได้อีกนิดหน่อย
นึกว่าโตสุดแล้วนะเนี่ย
ๆแล้วเต่าพวกนี้ดูกันยังไงคะว่าอันตัวไหนคะตัวผู้ไหนตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียเราอาจจะต้องดูที่ใต้กระดองของเขาเราอาจจะต้องหงายเขาขึ้นมาดูถ้าอย่างตัวผู้เนี้ยตรงใต้กระดองเขาจะเว้าลึกเข้าไปเพื่อให้เวลาผสมกับตัวเมียอย่างเงี้ยเขาก็จะพอดีกับกระดองของตัวเมียแต่ถ้าตัวเมียกระดองก็จะเรียบๆถ้าอย่างพวกนี้เวลา ที่เขาผสมพันธุ์กันปุ๊บเขาก็จะผสมกันช่วงนี้แหละปลายฝนต้นหนาวหลังจากนั้นก็จะวางไข่ใช้เวลาประมาณสามเดือนในการฟักไข่จากไข่เป็นตัวประมาณสามเดือน
อืมแล้วตัวหนึ่งอะค่ะมันออกไข่กี่ฟองนะคะ
ก็ตัวหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ฟองแล้วแต่ปีหนึ่งก็จะออกได้ประมาณ สองถึงสาม คอก
อืมแล้วเต่าพวกนี้มันกินอาหารเดียวกันกับเจ้าตัวเล็กเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาก็กินหญ้าเป็นหลักเห็นหญ้าสนามตรงนั้นไหมก็ตัดมาแล้วก็เอามาให้เขากินนี่นี่เดี๋ยวลองเอาใบหม่อนให้เขากินไหมที่มีอยู่อ้าว
โอ้
อ่าคนละอันคนละช่อเลยอ่าน้องกายอันนึงน้องนัชชาอันนึง
นัชชาตัวเล็กนัชชาต้องใช้อันนี้
มาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
มาแล้ว
ลามาแล้
อ่ายื่นให้เขากินได้เลยนี่
ว
เตเนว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 
นี่ มาวางไว้เขาก็จะงึบงับงับกินกันเห็นไหมครับ
แล้วต่อแบบนี้ฮะมันมีอายุได้
กี่ปี
ยืดยาวสุดเท่าไหร่อะครับ
ก็น่าจะเจ็ดสิบปีขึ้นไปยิ่งโตอายุก็จะยิ่งจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปตามตัว
แล้วทำไมพี่ถึงไม่เลี้ยงพวกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆสุนัขก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าอย่างเนี้ยที่พี่ชอบพวกเต่าพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นสัตว์ที่กินพืชกินผักอย่างเงี้ยเวลาเราเลี้ยงเห็นไหมเราก็ปลูกต้นมงต้นไม้
อุ้ย
แล้วก็เอามาให้เขากินได้มันก็ทำให้เราใจเย็นเราก็แบบว่าดูแล้วเราแบบว่าสบายใจมีความสุข
โอ้โห น้องกายกับน้องนัชชา ดูจะตื่นเต้นมากๆเลย ที่ได้เห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่นอกเหนือจากเต่าแล้วในฟาร์มแห่งนี้ ยังมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดมาให้ชมกันค่ะ จะมีอะไรมั่ง ติดตามกันเลยค่ะ